ครอบครัว การแต่งงานและราชวงศ์ ความขัดแย้งและการอยากเอาชนะ นำไปสู่สงคราม Inside History วันนี้ ผมจะพาไปรับชม อาม่าแห่งยุโรป ควีนวิกตอเรียและหลานชายทั้งสาม ควีนวิกตอเรียทรงบังคับลูกๆของเธอให้แต่งงานกันระหว่างราชวงศ์ เธอคิดว่ามันจะทำให้ยุโรปไปสู่สันติภาพได้ มันเป็นความคิดที่หายนะ อย่างไรก็ตาม ควีนวิกตอเรีย เธอเชื่อมั่นว่าการแต่งงานระหว่างราชวงศ์ในยุโรปอาจเป็นหนทางที่ทำให้ยุโรปบรรลุสันติภาพที่ยั่งยืน และสิ่งนี้จะช่วยให้ราชวงศ์ดำรงอยู่ได้ เมื่อต้องเผชิญหน้ากับกองกำลังรีพับลิกัน การแต่งงานที่เธอวางไว้ทำให้เธอเชื่อมั่นว่าหลานชายของเธอคือจอร์จ ซึ่งก็คือพระเจ้าจอร์จที่ 5 ในอนาคต มีความสัมพันธ์ทางสายเลือดแทบทุกราชวงศ์ในยุโรป ที่สำคัญ จอร์จเป็นลูกพี่ลูกน้องกับไกเซอร์วิลเฮมที่ 2 แห่งเยอรมัน ซึ่งแม่ของไกเซอร์วิลเฮมเป็นลูกสาวคนโตของราชินีวิกตอเรีย และเป็นลูกพี่ลูกน้องกับซาร์นิโคลัสที่ 2 แห่งรัสเซีย ซึ่งแม่เป็นน้องสาวของแม่จอร์จ ความยุ่งเหยิงทางการเมืองและความสัมพันธ์ส่วนตัวสร้างแรงกดดันอย่างมากต่อทั้งสองฝ่าย ผลที่ตามมามักเป็นเรื่องหายนะ สิ่งต่างๆเริ่มมีจุดด่างพร้อย ระหว่างไกเซอร์และลุงเอ็ดเวิร์ดที่ 7 และลูกพี่ลูกน้องอย่างจอร์จ ในงานแต่งงานของเอ็ดเวิร์ดที่ 7 เขาแต่งชุดไฮแลนด์เยอรมันเต็มตัว โดยส่วนตัวแล้ววิลเฮมเขาเป็นคนเอาแต่ใจ ชอบคุยโว และมีสมาธิสั้น เขาเต็มไปด้วยความไม่มั่นคง โดยเฉพาะกับครอบครัวชาวอังกฤษ เจ็บปวดง่ายและพยาบาทอยู่เสมอ แม่ชาวอังกฤษของเขามักจะบอกว่าทุกสิ่งที่อังกฤษดีกว่าเยอรมันทั้งหมด เขาเติบโตด้วยความสับสน หมกมุ่น และไม่พอใจลูกพี่ลูกน้องชาวอังกฤษของเขา วิลเฮมรู้สึกอิจฉาเอ็ดเวิร์ดอย่างมาก ที่ได้รับความนิยมอย่างล้นหลามในยุโรป เขาปรารถนาที่ได้รับความสนใจ ข้าราชบริพารชาวเยอรมันไม่พอใจที่เขาเขียนต่อว่าเอ็ดเวิร์ดว่ากระพือตัวอ้วนเอ็ดเวิร์ดเหมือนใบไม้ในสายลมหัวหอคอย ในขณะเดียวกันเอ็ดเวิร์ดก็รู้สึกเจ็บปวดอย่างมาก จากการถูกหลานชายที่อายุน้อยกว่าของเขาทำให้อับอายต่อหน้าสาธารณะ กระทรวงการต่างประเทศของทั้งสองฝ่ายทำงานอย่างหนักเพื่อให้ไม่ส่งผลกระทบต่อการเมืองวงกว้าง และในที่สุดครอบครัวก็รวมตัวกันได้ แล้วพวกเขาก็ทะเลาะกันอีกบ่อยครั้ง การกล่าวสุนทรพจน์ในที่สาธารณะอย่างไร้ไหวพริบและก้าวร้าว การแทรกแซงทางการเมืองที่งุ่มง่าม กระแสที่เอ็ดเวิร์ดเรียกว่าสิ่งเลวร้ายจากเบอร์ลิน และท้ายสุดการสร้างกองทัพเรือที่วิลเฮมยอมรับไว้ว่าเขาวางแผนที่จะเป็นคู่แข่งกับกองทัพเรืออังกฤษ ค่อยๆทำให้คุณยายที่หงุดหงิดมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งเยอรมันและอังกฤษถูกมองว่าเป็นคู่แข่งกันระหว่างประเทศ แม้แต่จอร์จลูกพี่ลูกน้องของเขาไม่ชอบวิลเฮมก็เริ่มบ่นเกี่ยวกับชาวเยอรมันคนนี้ วิลเฮมไม่ได้สร้างความเกลียดชังที่ก่อขึ้นระหว่างอังกฤษและเยอรมัน แต่การที่เขาไม่สามารถแยกเรื่องส่วนตัวออกจากเรื่องการเมืองได้ ทำให้เขาส่งเสริมความเป็นปรปักษ์ของเยอรมันต่ออังกฤษครั้งแล้วครั้งเล่า ขณะเดียวกันก็บอกว่าตัวเองกำลังทำสิ่งตรงข้าม ความเจ้าเล่ห์ในวัยเยาว์และความปรารถนาอันล้นหลามที่จะเอาชนะอังกฤษ ทำให้เขากลายเป็นมนุษย์ที่จุติขึ้นจากความเจ้าเล่ห์ของชาติวัยรุ่นเยอรมันและความปรารถนาอันแรงกล้าที่จะล้มอังกฤษ วิลเฮมหมกมุ่นกับความคิดที่ว่าเอ็ดเวิร์ดจงใจทำงานเพื่อล้อมเยอรมันด้วยเครือข่ายพันธมิตร เริ่มต้นด้วยการตกลงจงใจอย่างจริงใจกับฝรั่งเศส ความล้มเหลวในแผนการของเยอรมันทุกครั้ง ถูกตำหนิที่ว่าเอ็ดเวิร์ดเขาเป็นซาตาน คุณแทบจะไม่เชื่อเลยว่าเขาเป็นซาตาน วิลเฮมเล่าให้ผู้ติดตามฟังท่ามกลางความโวยวายอย่างบ้าคลั่งในปี 1906 เอ็ดเวิร์ดวางตัวอย่างเปิดเผย อังกฤษต้องการจ่ายมากขึ้นเพื่อพัฒนาเรือรบ และมองว่าเยอรมันเป็นภัยคุกคามที่ชัดเจน ในตรงกันข้าม ความสัมพันธ์ระหว่างจอร์จและครอบครัวลูกพี่ลูกน้องของเขา นิโคลัสที่สองแห่งรัสเซีย มีความอบอุ่นอย่างแท้จริง สิ่งที่น่าขันก็คือ เด็กชายทั้งสองกลายเป็นเพื่อนกัน แม้พระราชินีวิกตอเรียจะมองว่ารัสเซียคือศัตรูตัวฉกาจของอังกฤษ นับตั้งแต่สงครามไครเมีย จอร์จและนิโคลัสซึ่งทั้งขี้อาย รักชนบท และมีแม่คอยครอบงำกลายมาเป็นเพื่อนกัน พวกเขายังดูคล้ายกันอย่างน่าขนลุก และมักจะถูกเข้าใจผิดว่าเป็นคนเดียวกัน ในฐานะเพื่อนเก่าที่เก่าแก่ที่สุดและดีที่สุดของฉัน จอร์จเขียนถึงนิโคลัสในปี 1894 กุญแจสำคัญในความสัมพันธ์ของพวกเขา คือนิโคลัสได้รับการเลี้ยงดูมาอย่างดี จอร์จสนใจเรื่องการสะสมและยิงแสตมป์มากกว่าเรื่องการเมือง ในเวลาเดียวกัน วิลเฮมดูเหมือนตั้งใจแน่วแน่ที่จะแยกตัวออกจากลูกพี่ลูกน้องทั้งสอง สำหรับนิโคลัสซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องของเขา วิลเฮมเขียนจดหมายถึงนิโคลัส พยายามหลอกล่อให้เขาโจมตีอินเดีย สู้กับญี่ปุ่นหรือเกลียดชังอังกฤษ นิโคลัสไม่พอใจ เมื่อเขาล้มเหลวในความสัมพันธ์เชิงบวก วิลเฮมจะโกรธและสนับสนุนองค์กรคอมมิวนิสต์ในรัสเซีย ในขณะเดียวกันการที่รัสเซียใกล้จะล่มละลายหลังการปฏิวัติ หมายความว่านิโคลัสรู้สึกว่าไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากทำข้อตกลงกับอังกฤษ ซึ่งเป็นข้อตกลงที่อังกฤษไม่มีอำนาจใดๆ แต่พวกเขาก็พยายามอย่างเต็มที่เพื่อสนับสนุน นิโคลัสฉลองบนเรือยอชต์อย่างฟุ่มเฟือยในทะเลบอลติกและบนเกาะไวน์ในปี 1908 ซึ่งสร้างความไม่พอใจให้กับวิลเฮม เมื่อจอร์จขึ้นครองราชย์ในปี 1910 ความสัมพันธ์ระหว่างราชวงศ์อังกฤษและเยอรมันก็เย็นลงมาก จนเมื่อสงครามมาถึง ความผูกพันทางการเมืองและครอบครัวก็ขนานกัน อังกฤษและรัสเซียต่อสู้กับเยอรมัน เมื่อจอร์จและนิโคลัสและวิลเฮมพบกันครั้งสุดท้ายในงานแต่งงานของลูกสาววิลเฮมในปี 1913 จอร์จและนิโคลัสพยายามหาเวลาส่วนตัวเพื่อพูดคุยกัน ในขณะที่วิลเฮมพยายามอย่างเต็มที่ที่จะห้ามพวกเขา โดยเชื่อว่าพวกเขากำลังคุยกันเรื่องการเมืองรัฐบาลอังกฤษตอบตกลง แต่จอร์จเขากลัวว่าตำแหน่งของตัวเองจะถูกคุกคาม นี่เป็นครั้งแรกที่มิตรภาพของทั้งคู่นั้นแตกหัก เขากระตือรือร้นเพื่อถอนคำเชิญและมันเป็นเช่นนั้น จอร์จปฏิเสธการขอลี้ภัยตลอดหลายเดือน นิโคลัสและครอบครัวถูกสังหารใน 18 เดือนต่อมา จอร์จไม่ยอมรับว่าเป็นต้นเหตุต่อการตายของลูกพี่ลูกน้องของเขา แต่หลังจากนั้น หลังจากสงครามเขาดูโทรมและมีผีสิงอยู่เสมอ สำหรับผู้ชายทั้งสาม ความสัมพันธ์ในครอบครัวกลายเป็นเรื่องลวงตาและการทำลายล้าง ขอขอบคุณที่ทุกคนได้รับชมถึงตอนนี้ ถ้ามีคำติคำแนะนำอะไรต่างๆ สามารถเมนได้ด้านล่างนี้เลยนะครับ ผมก็ไม่ได้ทำคลิปมานานแล้วนะครับ อาจจะมีข้อผิดพลาดเยอะมากๆ ขอให้ทุกคนเม้นอย่างจริงใจ สามารถติได้เลยครับ ขอบคุณครับ